สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานของไพ่ใบแรก มี3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ เหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะปล่อยกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะ หรือมีการที่คุณอาจจะพยายามที่จะลืมใครสักคนหนึ่งออกจากความคิดของคุณ คุณอาจจะกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้นแล้วก็ได้นะ มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่ในตัวของคุณเอง โอกาสที่คุณกลับมาถือความรู้สึกในตอนนี้ของคุณไว้นะ เหมือนกับการที่คุณได้กับพบกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Wands นะครับ เป็นราชาถือไม้เท้านะ ความมุ่งมั่น ความมุมานะ ความตั้งใจในตัวคุณเอง เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใน Eight of Wands นะ การเริ่มต้นที่ดีที่ในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Magician นะ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษในตัวของคุณเอง เป็นคนที่เกิดวันพุธก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะโอกาส และเส้นทางแห่งชัยชนะในตัวของคุณเอง เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาบนะ การเลิกรา การหย่าร้าง มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups นะ การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับ เป็นการที่กลับมาเอาใจใส่มากขึ้นดูแลในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานของความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้นะ เหมือนกับความเจ็บปวดกำลังที่จะผ่านพ้นไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่7เหรียญนะ การเฝ้ารอ การรอคอย ความทุ่มเท ความเอาใจใส่นะ มีพลังงานของไพ่ Page of Coin นะ การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆในตัวของคุณเองนะ มีการที่ได้พบเจอกับคนใหม่ก็ได้นะ โอกาสที่คุณมีความมั่นคงในตัวคุณเองมากกว่านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้อาจจะมีการที่วันเวลากำลังที่จะเปลี่ยนไปในวันเวลาข้างหน้าของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปวันข้างหน้านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ ในความรู้สึกในตอนนี้อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะพิชิตความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเอง การก้าวไปข้างหน้า การมองไปข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ฮารากัสนะฮารากัสคือการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ บททดสอบแห่งจิตใต้สำนึกในตัวของคุณเองนะ มีการที่ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ พบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณนะ อาจจะเป็นการที่ได้ กลับมาดูในตัวของคุณเองนะว่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้ว แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือความเศร้าคือความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะ พยายามนะที่จะพยายามหรือตัดใจได้แล้วก็ได้ในตอนนี้มีคนที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เป็นคนที่อาจจะ คิดและลังเลอยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะมีพลังงานของไพ่7เหรียญนะครับการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างการทุ่มเทไปข้างหน้าในตัวของคุณเองเป็นพลังงานของการที่คุณนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณด้วยก็ได้นะมีพลังงานของการที่ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ลมนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกนะมีพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่คอยเกื้อหนุนคนที่คอยเกื้อกูลกับคนที่คุณรักนะมีพลังงานการที่คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือใครแล้วเอาใจใส่ใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่นะครับเป็นพลังงานของไพ่7ถ้วยโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองมีพลังงานของไพ่ The Emperor มีพลังงานของไพ่คู่เข้ามาคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคู่คนที่เคย ร่วมทำกันมาหรือคนที่เคยอุปถัมภ์เคยค้ำจุนเคยเกื้อกูลหรือการที่คุณกับเขาเคยดูแลและห่วงใยมีคนที่เสียดายโอกาสมีคนที่เสียดายวันเวลาดีๆที่มีกับคุณนะมีพลังงานของไพ่ Queen of Wands นะครับราชินีถือไม้เท้านะมีพลังงานความเข้มแข็งในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Lover นะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้มีการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นการที่ได้พบเจอก็ได้นะหรือยังมีพลังงานความที่ยังผูกพันยังผูกมัดในความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะตัดกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานความคิดถึงความโหยหากับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่ Judgment การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองมีไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณนะจะได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆในตัวของคุณแล้วก็ได้นะพฤติกรรมและการกระทำนะมีพลังงานการที่หลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณในตัว ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength Strength นี่คือพลังงานของไพ่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเป็นพลังงานของไพ่5เหรียญนะมีพลังงานการที่ในตอนนี้รู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อเขามามากพอก็ได้หรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบหน้าที่ไว้ให้กับคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun The Star นะครับเป็นพลังงานของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เป็นแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มองในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่7ดาบนะมีพลังงานการพูดโกหกหรือการทำอะไรหลังซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจการที่มีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะมีพลังงานของการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คุณได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆในตัวคุณเองนะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นและเรียนรู้ได้เสมอนะครับเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะกลับมาในตอนนี้ของคุณมีโอกาสต่างๆในปัจจุบันของคุณนะจะเป็นการเรียนรู้ในหลายๆอย่างนะมีพลังงานของไพ่ในวันที่คุณวิ่งตามใครสักคนหนึ่งตอนนี้คุณเป็นคนที่หยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการที่คุณอาจจะพยายามในวันที่คุณนิ่งในวันเวลาที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่อาจจะเป็นห่วงคุณนะ อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่8ถ้วยนะมีพลังงานของไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ เป็นการพบเจอก็ได้นะหรือการที่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นคนที่ กลับเข้ามานะหรือคำอธิษฐานขอพรของคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะเหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความ เจ็บปวดก็ได้นะในสิ่งที่ผ่านมาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกในตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานการเลิกราการหย่าร้างก็ได้นะมีพลังงานของไพ่7เหรียญความพยายามความทุ่มเท3ถ้วยเป็นพลังงานของไพ่ Eight of Cups นะการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Eight of Wands นะ เป็นพลังงานของไพ่ King of Wands นะครับราชาแห่งไฟนะคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวคุณเองนะคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่ผ่านมาเยอะเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านไปแล้วมันเหมือนยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดไม่ได้เหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3ด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มีพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงนะครับเป็นพลังงานไพ่7เป็น1ดาบความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามา ในความชัดเจนของคนคนหนึ่งหรือมีคนที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่เดทนะครับเป็นพลังงานของไพ่การจบเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆในตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะครับหรือการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความสุขความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความพลัดพรากนะมีพลังงานไพ่ Devil นะมีพลังงานการที่ยังมีพันธนาการร่วมกันไม่ว่าจะมีครอบครัวหรือมีลูกด้วยกันแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่การโยนกับปัญหากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาโอกาสที่คุณได้เริ่มต้นโอกาสในตัวของคุณเองนะครับขอดูพลังงานไพ่ ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคนที่อยู่ในใจคุณเขา ทำอะไรอยู่นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงาน นะ ขอดูพลังงานนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant นะมีพลังงานการไหว้พระหรือการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิก็ได้นะมีพลังงานการ move on นะทุกสิ่งทุกอย่างคือการ move on ในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะหรือการที่เขาอาจจะยังพยายามที่จะ move on จากคุณหรือเป็นฝ่ายคุณที่ move on ให้กับความรักครั้งนี้แล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้านะครับเป็นความทุ่มเทความพยายามการแบกกับภาระความรับผิดชอบมีพลังงานของไพ่ใน6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกันนะมี7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยนะครับเป็นพลังงานไพ่จัดเมนต์การหลุดพ้นการตื่นรู้นะมีพลังงานของการที่ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะ มีพลังงานการที่เหมือนคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่7ดาบนะครับ มีพลังงานของไพ่ใน Knight of Swords นะมีพลังงานการวนกลับการหวนคืนความชั่งใจความพยายามในตัวของคุณนะที่มีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่ดูแลว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาของเขามันอาจจะเป็นการที่ยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนยังลืมกันและกันไม่ได้นะมีการที่ปิดกั้นมีการที่บล็อกมีการที่มีกำแพงหรือการลังเลการตัดสินใจในตอนนี้ของคุณนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cup นะครับเป็นอัศวินถือถ้วยนะกัลยาณมิตรคนที่คอยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูลคนที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ The Empress นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles นะมีพลังงานของไพ่3ดาบความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะมีพลังงานของไพ่ The Emperor นะครับเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะที่เป็นการที่เขายังอยากกลับเข้ามาอยู่นะในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะครับในความรักในความสัมพันธ์นะขอดูพลังงานของไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มี1เหรียญนะครับสิ่งดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสที่เขาอาจจะมีการที่เหมือนคุณอาจจะ ได้โอกาสเริ่มต้นก็ได้นะหรือการกลับเข้ามาพูดคุยหรือการกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะเป็นฝ่ายอาจจะมีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันหรือต่างฝ่ายต่างยังอารมณ์ร้อนต่างฝ่ายต่างยังมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันอยู่ด้วยก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมเดินถอยออกมาก็ได้นะมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกของคุณได้อาจจะปลดปล่อยไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Magician นะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles นะราชาถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือ ดาบนะการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้นะที่เป็นการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาถือหัวใจอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกของคุณไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่มีปัญหาการที่เหมือนความอึดอัดหรือการปิดกั้นหรือการลังเลหรือการตัดสินใจของคนคนหนึ่งนะมีการที่เริ่มต้นมี The Emperor นะครับการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จคุณกับเขาเคยมีความอบอุ่นด้วยกันมีคนที่เหมือนกับการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงความ ที่เอาใจใส่กันด้วยก็ได้นะหรือการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณนะที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณนะคุณกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้นแล้วก็ได้นะในตอนนี้เหมือนฝ่ายคุณที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเหมือนยังติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดอะมูนความผิดหวังความเศร้าความเสียใจนะมีการที่เขาอาจจะยังลืมคุณไม่ได้ในใจลึกๆของเขาเขายังคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะ รอวันเวลาที่เป็นการเวลาเยียวยารักษาแผลใจของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดอะ จัสติกนะครับเป็นพลังงานไพ่ชาวตุลลัคนากุตุลนะมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนจัสติกเนี่ยเป็นคนที่มาจริงใจก็ได้นะหรือการที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือมีความยุติธรรมซึ่งกันและกันก็ได้ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งในตัวของคุณเองคุณอาจจะตัดเขานะหรือการที่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณอาจจะมีการที่ยังลังเลหรือมีการที่มีข้อตกลงหรือทางด้านกฎหมายในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน ในปัจจุบันในอดีตนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวของคุณเองนะมีพลังงานของไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันนะครับเป็นพลังงานของไพ่8ไม้เท้านะการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีพลังงานของไพ่ใน The King of Wands นะราชาถือไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังความอบอุ่นที่อยู่กับตัวคุณเองมีพลังงานไพ่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นการที่วนกลับหรือการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะ เริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star นะชาวกุมภ์ลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังไพ่ The Empress นะในไพ่สรุปและแนะนำนะครับเป็นพลังไพ่ใน King of Wands นะไอ้ King ถือดาบนะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งและชัดเจนในตัวของคุณเอง The นะ Death จบนะครับเป็นพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการที่จริงใจหรือชัดเจนในตอนนี้ของคุณนะมีพลังงานการที่เป็น6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือเป็นฝ่ายคุณที่ช่วยเหลือเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวด้วยก็ได้นะเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาความพยายามที่มากพอแล้วก็ได้ The World การเรียนรู้การเริ่มต้นใหม่ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานการที่เหมือนการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมากอดตัวเองนะมีพลังงานโอกาสที่ดีในตัวของคุณเองนะการเริ่มต้นโอกาสที่ดีของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit นะชาวกันลัคนากันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King ถือถ้วยนะการกลับมาถือหัวใจหรือการกลับมาดูแลหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา Major ไปสุดท้ายนะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะได้โอกาสการเริ่มต้นใหม่ในตัวของคุณเองนะโอกาสที่ดีในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังไพ่ในความอบอุ่นก็ได้นะหรือการที่การพบเจอคู่อธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีการที่คุณกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะมีพลังงานการที่ มองไปข้างหน้าในตัวของคุณนะครับในความรู้สึกที่มันอาจจะเคยผิดหวังหรือเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะ ของ ธาตุไฟนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ